สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ นิคมพัฒนานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นถนนสาย สามสิบหก ค่ะ ที่เราจอดรถอยู่นะคะ เราจะพาทุกคนเริ่มต้นจากถนนสาย สามสิบหก นะคะ เพื่อจะไปดูที่ดิน สอง แปลงค่ะ แปลงหนึ่งเนี่ยเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่ง ไร่นะคะ ราคาไร่ละสองล้านสองแสนบาท ส่วนอีกแปลงหนึ่งเนี่ยเนื้อที่ สอง ไร่กว่าๆนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ไร่ละ สอง ล้านนะคะ เราจะพาไปดูกันค่ะว่าที่ดินสองแปลงเนี่ยมันอยู่ซอยใกล้กันอยู่ในอยู่ในทำเลที่ใกล้เคียงกันค่ะ มันมีความต่างทำไมมันถึงต่างตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ตรง เขาเรียกว่าเป็นตลาดเจริญชัยนะคะ เป็นเป็นตลาดเอ่อเป็นตลาดนัดช่วงเย็นนะคะ ซึ่งก็มีผู้คนมาซื้อกับข้าวเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ อ่า นี่นะคะ นี่ตลาดเอ่อนี่ถนนสายสามหกนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นตลาดเนาะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวเข้าที่ซอยที่จะไปที่ดินเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เนี่ยค่ะ ถนนสายสามหกนะคะ ตรงไปข้างหน้านู้นนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกขนำไร่นะคะ ที่จะเลี้ยวซ้ายไปบ้านฉางได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือด้านซ้ายเนี่ย นอกจากเป็นตลาดเจริญชัยแล้วตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นตลาดนพเก้านะคะ จะมีร้านเซเว่น มีธนาคาร มีร้าน ซี เจ มีร้านบิ๊กซีอยู่ที่หน้าปากซอยนะคะ แล้วก็ร้านขายยาก็มีค่ะ เรียกได้ว่าทำเลตรงนี้ถือว่าสะดวกมากนะคะ จากนั้นเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี้นะคะ ทุกคนเพื่อจะไปที่ดินนะคะ เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปที่ดินเนาะ เนี่ยค่ะ เราเรียกว่าตรงนี้เป็นซอย สิบสอง สาย สามสิบหก นะคะ เป็นถนนซอย สิบสอง นิคมพัฒนาเนาะ เข้ามาตรงนี้จริงๆอ่ะถนนตรงนี้นะคะ ความกว้างของถนนเส้นนี้จะอยู่ที่ประมาณเกือบๆถ้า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 วัดระยะไม่ผิดนะคะ เกือบเกือบยี่สิบห้า เมตรนะคะ แต่ว่าถนนที่ทำเป็นเส้นทางสัญจรปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด นะคะ แล้วก็จะมีไหลทางสองข้างเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่อนาคตก็คิดว่า น่าจะเจริญแล้วก็ขยายถนนได้เต็มพื้นที่ค่ะ บริเวณที่เราจะไปเนี่ยเป็นผังสีม่วงลายนะคะ สามารถทำที่พักอาศัยแล้วก็ทำเป็นโรงงานได้ด้วยแต่ด้วยเนื้อที่ค่ะ ก็คงเหมาะสำหรับทำที่พักอาศัยอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเนื้อที่แค่หนึ่งไร่กับหนึ่งไร่กับอีกสองไร่นะคะ แถวนี้ก็จะมีป้ายประกาศที่ดินอยู่เยอะเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อที่ดินส่วนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่นะคะ ยี่สิบสี่ ไร่หรือ สิบสอง ไร่ประมาณนี้ค่ะ เฉลี่ยราคาต่อไร่เนี่ยที่เนี้ยถ้าเกิดเป็น ยี่สิบสี่ ไร่โดยส่วนใหญ่ ถนนเส้นนี้นะคะจะขายอยู่ที่ไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางแปลงที่เป็นแปลงใหญ่นะคะ ซึ่งเราเรามีอยู่ในมือเหมือนกันค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าไร่นะคะ ไร่ละ สองล้าน อ่าขอโทษทีค่ะ สองล้านสี่แสนบาทค่ะ เป็นสีม่วงลายเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างแปลงนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ไร่ก็ประมาณก่อนหน้านี้ไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนต้องเนี่ยค่ะ ลองโทรถามอีกทีนึงค่ะ เป็นแถวนี้เป็นพื้นที่สีม่วงลายนะคะ ทำโรงงานค่ะสำหรับทำโรงงาน ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นที่เนินสูงนะคะ สวย แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะต่ำกว่า ต่ำกว่าระดับถนนนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนยัง ยังยังไม่เคยมาถนนเส้นนี้เนาะ จะอยู่ที่นิคมพัฒนานะคะ เป็นซอย สิบสอง จะอยู่ฝั่งบ้านฉางค่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งที่ไป นิคมพัฒนาค่ะ แต่ว่าถือว่าเป็นอยู่สาย สิบสอง เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนก็จะเยอะ <laughs> ถนนก็จะกว้างแบบนี้แหละค่ะ สะดวก แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ก็จะเป็นทางเข้าแปลงหนึ่งไร่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูตั้งแต่ต้นซอยเลยเนาะ วันนี้พาทุกคน ชมตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ มีข้างหน้านะคะ เป็นจะเข้าแปลงหนึ่งไร่ก่อนเนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเดี๋ยวให้ดูปักซอยก่อน ไม่แน่ใจเขาติดป้ายซอยหรือยังนะคะ แต่เราก็ยังเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ซอยสิบสองเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้านี้แหละค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าเข้าที่ดินหนึ่งไร่นะคะ ข้างหน้าเหมือนเหมือนจะเป็นโรงงานหรือเป็นโกดังสักอย่างหนึ่งนะคะกำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ นี่เห็นไหมคะ เขาก็ สร้างสูงเลย แล้วก็มีกำแพงด้านขวา นี่คือถนนเข้าแปลงหนึ่งไร่ของเรานะคะ ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมคะ จะมีเป็น โรงงาน แล้วก็มีเป็นบ้านพักอาศัย มีไฟฟ้า มีประปาเรียบร้อยนะคะ แปลงนี้ แต่ว่าหมายถึงต้นซอยนะคะ แต่ว่าเข้าไปในแปลงเนี่ย ตัวไฟฟ้าประปาเนี่ยยังไม่ถึงเนาะ ต้องดึง ต้องขยายเขตเข้าไปอีกทีนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่าแปลงเนี้ย มันจะอยู่บนเนินนะคะ อยู่บนเนินสูง ค่ะ ด้านหลังเราอ่ะเป็นภูเขา เท่ากับว่าแปลงเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าทำบ้านขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นวิวเป็นแบบวิวภูเขาอะค่ะ สวยงาม นะคะ แต่ว่าอาจจะมีข้อด้อยตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นเรื่องถนนเนาะ ถนนเป็นดินแบบนี้ แต่ว่าความกว้างอยู่ที่หกเมตรนะคะ ด้านขวาฝั่งตรงข้ามเขาก็ทำกำแพงเนื่องจากเป็นพื้นที่ของโรงงานเนาะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ คิดว่า ถนนถ้าอีกหน่อยเนี่ย คงต้องใช้กระบะนะคะ เพราะว่า ดินมันสไลด์ลงมานี่ค่ะ แปลงหนึ่งไร่ก็คือซ้ายมือนี้นะคะ ซ้ายมือนี้เราถึงแล้วแปลงหนึ่งไร่ อาจจะรกหน่อยค่ะ แต่ว่ามันเป็นหญ้าอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ ต้นไม้เยอะ มาก เป็นมีมีต้นมะม่วงอย่างเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น ต้นหญ้าเนาะ เดี๋ยวเราต้องหาที่ขออนุญาตหาที่กลับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนจอด ด้วย แต่ว่าขออนุญาตหาที่กลับรถก่อน กลับรถได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ โอเค เอ่อ โอเค อืม โอเค เดี๋ยวชนอะไรไหม นี่นะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามเขาก็ทำกำแพงแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีนึงนะคะ ว่าของเราเนี่ย มันจะอยู่สูงเนาะ เราจะไม่ค่อยได้เห็น หลังคาบ้านคนอื่น เราจะเห็นเป็นข้ามหลังคาบ้านเพื่อนบ้านไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่สโลปลงไปที่ถนน อ่า เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าของเราเนี่ยจะจะอยู่สูงนะคะ สูงมากๆเนาะสำหรับท่านไหนที่แบบ เอ่อกำลังหาที่ดินทำบ้านนะคะ เดี๋ยว พาให้ดู โอเค ขอโทษค่ะ นี่ถึงแปลงแล้วค่ะ แปลงของเรานะคะหนึ่งไร่เนี่ยก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ก็จะด้านในจะเป็นแบบนี้ จริงๆด้านในอะค่ะ ถ้าถ้าเทียบระดับ ระดับพื้นที่ที่เป็นถนนเนาะ จะเห็นว่าถนนอะมันจะต่ำกว่าระดับดินด้านในนะคะสำหรับแปลงนี้เนาะสำหรับแปลงนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อด้อยตรงตรงถนนนะคะ ที่เป็นดินแบบนี้นะคะทำให้แบบว่า สังเกตไหมคะว่า อันนี้คือเราก็ให้เห็นข้อด้อยไปด้วยเหมือนกันนะคะเผื่อทุกคนจะได้เห็นภาพจริงๆค่ะยังไม่ได้ปูหินไม่ได้ปูอะไรเนาะเวลาน้ำมาเวลาฝนตกอะค่ะ มันก็จะชะดินลงไปแบบนี้ค่ะ เลยทำให้เป็นเป็นร่องนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อด้อยของแปลงนี้เหมือนกันแต่ว่า ข้อเด่นของแปลงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน อยู่บนเนินค่ะ แล้วก็จะเห็นด้านหลังจะเป็นภูเขา ด้านหลังเป็นภูเขาสวยเลยค่ะ เนาะ ทุกเอ่อแล้วก็ตรงเนี้ยด้านในก็เป็นเนี่ยค่ะ จะเป็นหญ้าแบบนี้นะคะ ไถนิดเดียวก็ออกแล้วค่ะ แต่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นหน้าฝนนะคะหญ้ามันก็จะขึ้นสูงหน่อยนะคะ รูปแปลงอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมหน้าแปลงก็จะกว้างอยู่ที่สามสิบกว่าเมตรเลยนะคะ ด้านหน้าแปลงก็จะเริ่มจากเสาตรงนี้ค่ะ เสาเขตตรงนี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกำแพงบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือชนฝั่งนู้นเลย เท่ากับว่าแปลงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวให้ดูหลักเขตแบบนี้นะคะ แนวถนนก็คือจากหลักเขตเนี้ย ไปจนถึงกำแพงเลยค่ะ จริงๆเป็นแนวถนนกว้างนะคะ ด้านหลังก็จะสูงกว่าเรานะคะ แต่จากเราไปด้านหน้าปากซอยอ่ะเราก็ยังถือว่าสูงอยู่นะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็น ทำเลอีกอันนึงที่สำหรับที่ทำที่พักอาศัยแล้วได้วิวที่เป็นธรรมชาติจริงๆอะค่ะ สมมุติว่าเราทำบ้านขึ้นมาเนาะ มองจากตัวบ้านลงไปก็จะแบบมองข้ามหลังคาบ้านเพื่อนบ้านบริเวณนี้ไปเลยค่ะ แทบไม่ได้มีอะไรมาบังทัศนียภาพของเราเลยนะคะ เนาะสำหรับแปลงนี้นะคะ นี่คือหนึ่งไร่ ราคาแปลงนี้อยู่ที่สองล้านสองแสนบาทกำลังมองหาที่บอกก่อน สมมุติเราจะซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อจะเก็บกำไรระยะยาวอะค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นที่ดินสีม่วงลายนะคะ ซึ่งทำได้ทั้งโรงงานทำได้ทั้งโกดังนะคะ ถ้าไม่ติดเรื่องถนนที่ประมาณ หก เมตรนะคะ หรือจะอนาคตเนี่ยทำเป็นอพาร์ตเมนต์ทำเป็นบ้านขายก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าหน้าแปลงจะกว้างนะคะ หน้าแปลงจะกว้างมาก เดี๋ยวเราพาเดินดูด้านใน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูด้านในก่อน แป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูด้านหน้าเนาะ ด้านหน้า ด้านหน้าแปลงนะคะ ที่ที่ติดกับรั้วฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้เราแทบแบบว่าเราเดิน เดินแบบเดินลงเนินนะคะ ข้างหน้าน่ะจะ จะ จะ จะต่ำกว่าเราเยอะเลย ก็บ้านด้านในก็จะเป็นระดับดินที่สูงกว่าถนน ถึงแม้ว่าอนาคตเขาทำถนนให้เราอะค่ะ เราก็ยังถือว่าเราสูงกว่าถนนอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ดินแปลงหนึ่งไร่เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตติดอุปกรณ์ โอเค F F นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ อ่า โอเค เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่า เนี่ย ฝั่งนี้ก็คือฝั่งนี้ติดกำแพงนะคะ ฝั่งนี้ติดกำแพงแล้ว อ่า แล้วก็เนี่ย นี่คือฝั่งกำแพงเริ่มจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นที่จอดจอดรถของเรานะคะ ก็คือหน้าแปลงของหนึ่งไร่นี้นะคะ อ่า อันนี้รักเพื่อนบ้านทำกำแพงแบบดีมาก อันนี้ก็จะเป็นหลักหมุดนะคะ ที่มีหลักหมุดเขาก็จะทำในในแนวของเขาเนาะ ทีนี้ถ้าเราทำกำแพงอ่ะ เราก็ทำตรงหลักนี้พอดีอะค่ะ นี่ก็เป็นฝั่งนี้นะคะ สำหรับสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ ด้านในก็เดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็น ด้านในก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นต้นหญ้าแบบนี้ทั้งหมดเลย ทุกคนมองด้านหน้าดีๆนะคะ เนี่ย หน้าแปลงเห็นไหมคะ มันจะเป็น slope ลงไปด้านล่างหมดเลย เท่ากับว่าแปลงนี้เนี่ยแบบอยู่ที่เนินอยู่บนเนินนะคะ ทำบ้านขึ้นมาก็ วิว เอ่อ วิวภูเขา สามร้อยหกสิบองศาเลยก็ว่าได้นะคะ เรียกแปลงนี้ถือว่าสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเนื้อที่สองไร่ ราคาไร่ละสองล้านเนาะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าไปดูพาไปดูเราจะได้เห็นความแตกต่างค่ะ ว่า เราชอบแบบไหนนะคะ อยู่ในซอยใกล้กันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ อันนี้ก็น่าจะโอเค แล้วก็ด้านในอ๋อเดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อน ด้านในแปลงข้างเคียงอันนี้ก็หนึ่งไร่เหมือนกันนะคะ หนึ่งไร่เหมือนกันก็เป็นที่เปล่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นอันนี้ละค่ะ ด้านในลึกลงไปก็จะเป็นต้นปลูก ปลูกต้นมันสำปะหลังนะคะ ตรงนี้เป็นที่ว่าง แต่ว่าด้านในฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งที่ติดด้านหลังแปลงนี้ค่ะ แต่เดิมอ่ะเขาปลูก สับปะรด แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือยังนะคะ แปลงนี้เรื่องดั้งเดิมก็สับปะรดเหมือนกัน แต่ว่าพอเป็นแบ่งแปลงย่อยเขามาขาย หรือว่าแบ่งแปลงแปลงย่อยแล้วก็คือปล่อยเป็นที่โล่ง เพราะว่าเจ้าของเดิมอ่ะก็ ซื้อเอาไว้เก็งกำไรเหมือนกันนะคะ นี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมือรอบที่สองประมาณนี้ค่ะ เนาะท่านไหนที่ชอบที่ดินเปล่า เดี๋ยวให้ดูรอบๆเป็นแบบนี้ <laughs> มองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะรอบๆแปลงนี่คือฝั่งตรงข้าม บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เป็นเนื้อที่สองไร่ค่ะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นความต่างนะคะ ว่าอยู่ในซอยใกล้กันนะคะ ปักซอยเดียวกันเนาะถ้าเกิดจะไปซื้อกับข้าว ซื้ออะไรต่างๆ ก็คือปักซอยเดียวกันนะคะ แต่ว่า แค่แค่พื้นที่ในซอยอ่ะคนละซอยกันเท่านั้นเอง หมายถึงตำแหน่งของที่ดินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตจัดระเบียบ การขับรถก่อน โอเค ไป ถนนเส้นนี้เป็นถนนดิน แล้วก็ด้านในอ่ะเนื่องจากไม่มีบ้านเนาะ ก็จะทำให้แบบว่า ตัวดินนะคะ มันถูกน้ำฝนอ่ะชะล้างลงไปบ้าง อาจจะมีเป็นร่องน้ำบ้างนะคะสำหรับถนนเส้นนี้ในซอยนี้นะคะ นี่เป็นถือว่าเป็นข้อด้อยของแปลงนี้เหมือนกันดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดจะทำบ้านนะคะ คงต้องยอมรับสภาพตัวถนนนะคะ แต่ว่าถ้าจะทำเป็น ซื้อเก็บอะค่ะ ก็รอระยะเวลาหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ของงบประมาณเทศบาลได้ก็ให้เขามาทำคอนกรีตให้อีกทีนึง แปลงนี้ก็มีข้อด้อยด้วยนะคะ อันอันหนึ่งก็คือไฟฟ้ากับประปาก็ต้องขยายเขตเข้าไปลึกหน่อยนะคะ เพราะว่าไฟฟ้าประปาเนี่ยถึงแค่บ้านหลังข้างหน้าเองนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อด้อยของแปลงนี้ แต่ข้อเด่นก็อย่างที่เห็นนะคะ ว่าทำเลอยู่บนที่เนิน อยู่บนตำแหน่งที่สูงนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วม ซึ่งแถวนี้ก็ไม่ได้มีน้ำท่วมอยู่แล้วล่ะค่ะ เลยได้ได้วิวได้บรรยากาศที่ดีกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ฝั่ง น่าจะเป็นโรงงานหรือเป็นโกดังนะคะ ที่อยู่ต้นซอย ถือเป็นถนนเมนของซอยสิบสอง เป็นถนนที่ขนานกับถนนที่จะไปบ้านฉางได้นะคะ เราจะข้างหน้าเนี่ยมีทางเลี้ยวออกไปที่จะไปบ้านฉางได้หายสัญญาณโอเคค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะแถวนี้ก็จะเริ่มมีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเนาะมีหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็มีรีสอร์ทนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทแล้วก็เข้าเราจะพาเข้าไปในแปลง สองไร่ค่ะ จะเข้าซอยนี้นะคะ แปลงนี้ก็จะอยู่ซอยนี้เลยค่ะ ซอยข้างกับ Little Leaf Resort นะคะเป็นรีสอร์ทยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ เนี่ยค่ะหน้าปากซอยของอันเนี้ยคือซอยเนี่ยขนานกับแปลงเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ความต่างตรงที่ปากซอยของอันเนี้ยจะเป็นรีสอร์ทนะคะเริ่มต้นก่อน ฝั่งซ้ายก็เป็นที่ว่างนะคะแล้วก็ ถัดจากรีสอร์ทไปก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะที่เป็นมีบ้านมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วเรียบร้อย ถนนความกว้างเท่ากันเลยค่ะ ความกว้างที่เท่ากันนะคะ แต่ว่าถนนตรงนี้ยังถือว่าโอเคกว่าอันเมื่อกี้อยู่นิดนึงตรงที่ตรงนี้อย่างน้อยก็มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะคะ อ่ามีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนี่เห็นไหมคะฝั่งนี้ก็น่าจะกำลังทำโครงสร้างแต่ว่า คงต้องรอมาปรับปรุงรีโนเวทหน่อยนึงถัดจากตรงนี้ไปเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แล้วแปลงนี้เริ่มจากตรงไหนเอ่ย ยังไม่ถึงแปลงสองไร่นะคะเดี๋ยวสักครู่ แปลงสองไร่อยู่ข้างหน้าค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่าโอเคเห็นไหมคะถนนก็จะคล้ายกันนะคะแต่ว่าถนนเส้นนี้ยังมีการสัญจรอยู่เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแปลงนี้เป็นเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านมีบ้านพักอาศัย แต่ละหลังก็มีคนอยู่อาศัยตลอดเนี่ยค่ะแปลงสองไร่คือซ้ายมือ แปลงสองไร่อยู่ซ้ายมือนี้นะคะ นี่นี่คือแปลงสองไร่แปลงนี้สามารถแบ่งได้นะคะแบ่งหนึ่งไร่ได้ เพราะว่า คือสามารถแบ่งแบ่งครึ่งได้เลยค่ะด้วยความที่ถนนนะคะยาวถนนกว้าง หน้าคือหน้าแปลงกว้างขอโทษทีค่ะหน้าแปลงกว้าง ทำให้แบบสามารถแบ่ง ง่ายๆสบายๆเดี๋ยวเราจะจอดรถตรงนี้แล้วก็พาทุกคนชมก่อนนะคะ อ่า โอเค โอเคแป๊บนึงนะคะขออนุญาต จอดรถ จอดโอเค โอเคค่ะ นี่เราก็อยู่หน้าแปลง สองไร่นะคะเป็นแปลงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นแปลงนี้ซึ่งซึ่งปลูกต้นกล้วยอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็ ด้านในจะเป็น จะเป็นที่เปล่าๆมันมีต้นกล้วยเพิ่งปลูกแต่ว่าเห็นไหมคะว่า ข้อด้อยของอันเนี้ย อาจจะมีเรื่อง อาจจะมีเรื่องถนนนะคะที่เหมือนกับอันเมื่อกี้แต่ว่าด้อยมากกว่านั้นก็คือแปลงนี้ต้องถมเนาะเพราะว่ามีระดับที่ต่ำกว่าถนนแต่ใดๆก็แล้วแต่ค่ะก็คือได้บรรยากาศที่คล้ายกันนะคะอันนี้จะอย่างน้อยอันนี้มีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าก็ไม่ต้องขยายเข้ามาประปาไม่ต้องขยายแล้วนะคะแค่แค่ดึงท่อข้ามถนนมาก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะแปลงรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ วิวด้านหลังก็เป็นก็เป็น ภูเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ถ้าใครจำได้เนี่ยตรงกำแพง นู่นนะคะ ที่เป็นขาวๆตรงนู้นน่ะเป็นโรงงานของแปลงเมื่อกี้ที่อยู่ต้นซอยแปลงเมื่อกี้นะคะ จะตำแหน่งแปลงเนี่ยอยู่อยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าอยู่คนละซอยนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็คือ ถ้าเรามองกันแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าระดับแปลงอะค่ะ ระดับดินในแปลงอะจะต่ำกว่าถนน นะคะ แต่ว่าถ้ามองจากด้านหลังแปลงที่เป็นแปลงข้างเคียงที่อยู่ด้านหลัง เราก็ยังถือว่าเรายังอยู่สูงกว่าแปลงด้านหลังนะคะ ถ้าเราแบบ จัดการดีๆ ปรับพื้นที่ดีๆอะค่ะ เราอาจจะไม่ต้องถมก็ได้นะคะสำหรับแปลงนี้เนาะ ด้านหน้าแปลงกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกสิบหรือเจ็ดสิบเมตรค่ะ ถ้าเกิดเอาหนึ่งไร่ก็สามารถแบ่งครึ่งได้เลยนะคะ แปลงนี้ ง่ายเหมือนกันราคาไร่ละสองล้านนะคะ ด้านหลังแปลงก็เนี่ยค่ะ นี่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งตรงข้าม แต่ว่าฝั่งตรงข้ามอีกอันนึงก็เป็นบ้านพักอาศัยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวยาวเลยค่ะ ตรงนี้ถือว่าไม่เหงา มีเพื่อนบ้านแล้วก็ตรงนี้มีไฟฟ้าแบบนี้เลย แปลงนี้ไม่ต้องขยายไฟฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่ามีไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ประปาก็มีแล้วเช่นกัน นี่คือข้อเด่นของแปลงนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ ที่อยากเทียบราคาเทียบเทียบจำนวนแปลง แล้วก็ราคาตรงนี้ก็ถูกกว่าไร่ละสองแสนนะคะ แปลงเมื่อกี้สองล้านสองแสนแปลงนี้สองล้านพอดี นะคะ จะเอาทั้งสองไร่หรือว่าเอาแค่ไร่เดียวก็แบ่งได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ความกว้างของถนนเท่ากันเลยนะคะสองแปลงนี้ อยู่ในแปลงนี้อยู่ในที่นิคมพัฒนาซอยสิบสองนะคะ ซอยสิบสองอย่างเมื่อกี้ที่เราเลี้ยวเข้ามาก็ มาจากตลาดนพเก้าเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับท่านไหนที่ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาที่ดินประมาณหนึ่งไร่นะคะ หนึ่งไร่หรือสองไร่ อันนี้ที่นิคมพัฒนาก็ สองอันนี้สามารถเทียบได้เลยนะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่สองแสนบาทเนาะแปลงแปลงแรกที่พาไปดูตอนแรกนะคะ ก็ ราคาสองล้านสองแสนอันนั้นจะไม่มีไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงนะคะ ต้องขยายเข้าไปแต่ว่าข้อดีของเขาคือเราไม่ต้องถมแล้ว ที่ดินก็คือมีความสูงกว่าระดับถนนหน้าหน้าแปลง แล้วก็ยังมีความสูงกว่าแปลงที่อยู่ต้นซอย ส่วนอันนี้นะคะ เนื้อที่อยู่ที่สองไร่นิดๆนะคะ สามารถแบ่งหนึ่งไร่ได้ อาจจะอาจจะมีข้อด้อยอยู่ตรงที่ระดับดินที่อยู่ในในแปลงอะค่ะก็จะต่ำกว่าถนนหน้าแปลง แต่ถ้าเทียบกับด้านหลังแล้วก็ยังสูงกว่านะคะ ยังเป็นระดับที่ เสมอหรือว่าสูงกว่าแปลงด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดจะไม่ถมก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อดีของอันนี้อันนึงก็คือมีไฟฟ้ามีประปาแล้วไม่ต้องขยายเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นแหละค่ะลองเลือกดูค่ะว่าชอบแบบไหนที่ดินแต่ละแปลงก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่ไม่เหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณเรามีเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราเลือกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่สามารถที่จะบอก ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเออดีทั้งหมดได้ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีวัตถุประสงค์ในการซื้อไม่เหมือนกันอย่างเหมือนอย่างเช่นสองแปลงเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่ไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกันแม้ว่าเราจะสามารถทำให้ขนาดมันเท่ากันได้นะคะ แต่ว่าข้อดีข้อด้อยแต่ละคนก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาค่ะว่ายอมรับในจุดไหนของแต่ละแปลงนะคะ อย่างแปลงนี้ความกว้างของถนนเท่ากัน การสัญจรไปมาของแปลงสองไร่เนี่ยมีมากกว่า เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาก็มีแล้วไม่ต้องกังวล แต่อาจจะกังวลเรื่องระดับดินเท่านั้นเองที่มันอาจจะต่ำกว่าที่ดินถนนด้านหน้านะคะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งก็ อาจจะต้องระวังเรื่องถนนหน่อย เพราะว่าถนนไม่ค่อยมีใครสัญจร อาจจะมีแปลงของเราทำให้ถนนระดับพื้นของถนนมันยังไม่ดีพอนะคะ ต้องเลือกดูค่ะว่าชอบวิวทิวทัศน์หรือชอบราคา หรือชอบสภาพแวดล้อมแบบไหนนะคะสองแปลงนี้อยู่ซอยสิบสองนะคะ นิคมพัฒนาซอยสิบสองค่ะ จากตลาดหน้าปากซอยที่เป็นตลาดตลาดนพเก้านะคะ เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ สองหรือสาม นาทีเองนะคะ แล้วก็จากปากซอยเลี้ยวเข้ามาในแปลงอะค่ะ ก็ประมาณที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรประมาณนี้ไม่ไกลค่ะ สามารถพิกัดตรงนี้สามารถเข้าไปทำงานที่นิคมพัฒนาได้เลย หรือว่าจะเข้าไปทำงานที่บ้านฉางก็ได้เหมือนกัน จากตรงนี้ไปเข้าไปในเส้นสุขุมวิทกลางเมืองบ้านฉางอยู่ที่ประมาณสิบ สิบห้าหรือสิบหกกิโลเมตรนะคะ จะไปที่ โรบินสันบ้านฉางก็นั่นแหละค่ะไม่เกิน ยี่สิบ นาที หรือจะไปที่สนามบินอุตภเปาก็ประมาณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นาทีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับทำเลตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผังสีม่วงลายนะคะคำว่าม่วงลายหมายความว่า ตรงนี้สามารถบริเวณพื้นที่บริเวณแถวนี้ค่ะ สามารถพัฒนาเป็นโรงงานอุตสาหกรรมได้ แล้วก็ทำเป็นที่พักอาศัยได้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านพักอาศัยอยู่แล้ว เพราะว่าบรรยากาศที่ดี ด้านหลังเป็นภูเขานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ที่ดินสองแปลงนี้ค่ะ ท่านไหนกำลังมองหาที่ดินเปล่าอยู่ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ ที่นิคมพัฒนาซอยสิบสองนะคะ หนึ่งไร่ราคาที่สองล้านสองแสนบาท แล้วก็แปลงสองไร่อันเนี้ยอยู่ที่สองล้านบาทนะคะ แต่ว่าแปลงสองไร่นี่สามารถแบ่งได้นะคะ สนใจแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกที ก็จะเป็นบรรยากาศของแปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนบ้านตรงนี้ นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นช่วงเย็นก็จะ เงียบๆสงบสงบแบบนี้นะคะ พื้นเพเดิมของทำเลแถวนี้โดยส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นการเกษตรละค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีบางส่วนที่ปลูกสับปะรดเนาะ ปัจจุบันก็เป็นต้นมันสำปะหลัง นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เปล่านะคะ เพราะว่า ด้วยความที่แบบพอพอ ในนิคมพัฒนาถูกเปลี่ยนผังเมืองจากเดิมเป็นสีสีเหลือง สีเหลืองอ่อนแบบนี้ค่ะ เป็นสีม่วงลายเนาะทำให้แบบก็จะเริ่มมีชุมชน เริ่มมีโรงงานเกิดขึ้นเยอะจากเดิมเป็นเกษตรก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นหลาย ๆ อย่างนะคะทำเลแถวนี้ก็ ก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านไหนสนใจจะลงทุนที่ดิน หรือว่าลงทุนทำที่พักอาศัยในโซนนี้ ก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีหลายขนาดนะจริงๆไม่ได้มีเฉพาะ หนึ่ง ไร่หรือ สอง ไร่นี้ค่ะ มีขนาด ยี่สิบสี่ ไร่ เจ็ดสิบ กว่าไร่ สี่สิบ กว่าไร่ก็มีเหมือนกันในถนนเส้นนี้นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละคนที่จะเลือกขึ้นอยู่กับขนาดแปลงที่อยากได้นะคะ ลองสอบถามเรามาได้นะคะ ว่าอยาก ต้องการที่ดินแบบไหนนะคะ เรามีในมือเราก็จะนำเสนอให้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณทุกครั้งขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ